สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานทุกระบบครับ ห้าโมงครึ่งครับผม เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์นักดนตรีก็ขึ้นไปแล้วทะเลาะลายสายก็เรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างกันแล้วไปแล้วครับ ฟืนไฟทีมไล่สดนี่ยังก็เรียบร้อยไปแล้วครับ เราก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วครับ โอ้ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับป๋าใหญ่ใจดีครับ เอฟ ซี ผู้เข้าครับ เอฟ ซี นนทไทยครับผม มื้อนี้เราเล่นไก่ครับ ไก่นาวะ ไก่รังสิต ซื้อถ่านมาให้ห้าถุงครับ กับหน้ากากหมู เออ
เอาเท่าไหร่จะทำเท่าไหร่ยกขึ้นมาไว้เลยผมจะทำน้ำหมักไว้
ป๊า ดบ่แม่นบัก ป๊าด
ต้องไปขาย
ยี่สิบสามสิบโลบ่อยู่เดะนี่
โอ้
ป๊าด อ่ะเราก็ซื้อมาหลายแล้ว
ทำไมติดป่ะ
เดี๋ยวเราสิมีหม้องย่างหรือเราก็บ่มีเตาคือกันนะ บ่ บ่มีผู้ใดมีเตาเดะ เราก็ย่างแล้วก็เอาไปให้พ่อใหญ่แหลม
มีเราเรามีเตาเตาเตายาวเตายาวแกมีหอยติดอ่ะ
เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวไปถามเบิ่ง
เตากี่หูนะ
เอามาเลย เอาโลด เออ ของเราจักสองถุงก่อนก็ได้
สองถุง
อ่า เดี๋ยวจั่งปันไปให้ปลากับไอ้นั่น
สองถุงพอป่ะเนี่ย
พอ ถ้าบ่พอน้ำหมักเราก็เหลืออยู่แล้ว เราก็จั่งเอาออกมาอีกก็ได้
เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมจะได้ทำปริมาณน้ำหมักเพื่อมันต้องไปหั่นพอมันอ่ะ
อ่ะ
น้ำหมักสาดโครงล่างเลยมันต้องหั่นเออ
โอ้ ใครอยู่หูหมู
เอาเอาอยู่เอา
แบ่งลิ้นไหมแบ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำน้ำหมัก
เออ
ผมจะทำน้ำหมักก่อนค่อยเอามาหมัก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๋าใหญ่ใจดีครับ ซื้อมาหลายกระดอกกระเดียแต่ป๋า เดี๋ยวผมมีย่างให้ทั้งครับทีมงานเขานี่แหละ ที่ให้ทีมจอทีมประดับพร้อมครับ เพราะว่าเตามีแต่ของป๋าซื้อมาให้เนาะ พวกผมเป็นคนดูแลซะนี่ แผนกอื่นเพิ่นก็เลยบ่ได้นั่น เดี๋ยวพวกผมย่างให้เดี๋ยวก็เอาแบ่งไปให้เพิ่นเลยครับ น่าจะสะดวกกว่า อ่าเดี๋ยวจังที่บอกอันนี้ เปียก บอกเกี้ยงเอาชั้นว่าที่ย่างอยู่เตานั่นหรือที่เอามาย่าง หรือที่ย้ำหรือที่หยังพิจารณาเอา มันสามสี่สิบโลพุ่นเนี่ยนะ
อะไร หมู
เออ ปลา เอฟ ซี ผู้อันนนไทยเราซื้อมาอีกแล้วไปเด้อไปเด้อของไล่สดก็ไปเด้อนะย่างหมูสามสิบสี่สิบโลพุ่นนะ
ย่างหมูน่ะ เอฟซีซื้อมาให้สามสิบสี่สิบโล ตัวต้องโอ้ยล่ะ
ซื้อฮอตทานซื้อฮอตเต่ามาให้เคยมี
ซื้อมาครบหมด
ว่าต้องน้ำหาอย่างไรฮะ จำได้ข้าวเหนียวไว้ เดี๋ยวน้ำจิ้มกำลังเฮ็ด อันนี้กินกันย่างฝากไปทั้งพุ่นเลยได้รถคอนวอยเลย เออเออ มาอีกแล้ว แม่น โศกๆมันๆสุขภาพแข็งแรงนะครับไอ้ โอ้ ถือเบอร์มาน้องวัดว่าไหนเนี่ย เรายังมักถือ นอนฟังเสียงเครื่องบินเบิดมือเบิดคืนแล้วฮะ บ่บ่แน่สองสองถุงบ่อยู่ดอกว่าโจ้ โจ้ โจ้ไอ้ว่ามีสามป่ะ
เอาไปอีกถ้างั้นเอาน้ำมันเราซื้อน้ำมันหอยไปอีก
อ่ะอ่ะ
บ่อยก้าซื้อน้ำมัน
สามรถเนาะแต่จอยเนาะ
มันอาจจะไม่ยอมได้อะไรแต่ว่าเราเราเอาเรื่องมาเสียเสือ
อ่ะพวกไอ้ดิวรับมึงไปซักอยู่ไหนมา
ต้องทำครับ
เออ
โอ้ความครับโอ้แบบซุ่มๆ ถึงมันก็ตากไป
โอ้มันก็อีตามราคาเงินนั่นแหละอู้ถือหลายถือหลายไอ้ท่านว่ะ
เจอเสื้อผ้าของผมเอาไปเครื่องห้างเขาไฟดับอ่ะ
เออ
เหี่ยวกับเบิ้งอยู่เด้อ
เครื่อง เครื่องเขาที่ไม่ได้ซื้อไม่เบิดเรื่องนั่นน่ะมีบ่ปั่นฉีตมหรือปั้นฉีตมเนี่ย
ผู้ได้กินหลายหลายเบิ่งกันได้ว่าจะผ่าตากกันนี่เด้อเหี่ยวเจอติบเด้อ
โอ้ลูกพี่น่าห่วงสุดละ
เพราะมาตากใกล้หม่องเหี่ยวดีแท้วะ <laughs> <laughs> วัดยืนนั่นเนี่ยวัด
อ๋อไอ้ผมไม่เหี่ยวใส่หรอกครับแต่ว่าเหี่ยวแล้ว
เนี่ย
ไม่ไม่ห้าขาวะ
ผมอยู่มองในในเนี่ยนี่ก็เนี่ย
เดี๋ยวเหี่ยวเลยไม่ห้าขาวะ เดี๋ยว งานอยู่ไสวะอยู่อุดรบ่ อันเสื้อผ้าผมมันไหมอันต่างอยู่ข้างน้องกันไหม
เด็กน้อยเมาเหล้าเป็น ห้าวสิพาควอดว่า ห้างมุนเหมือนว่า คือกันว่าให้เสียคนเดียวก็ไปใส่กันหน้ามันว่ะ นี่นั้นเมาเหล้าน่ะ ยางมันโย
แล้วน้ำบ่มีหมองอาบเลยที่ไปอาบแดง
ห้องน้ำที่เขาไปอาบตอนนั้นเขาทุบสั่งไหมเนาะ หลังรถบัสเนี่ย ก๊อกหลังก๊อกอยู่หลังรถบัสน่ะ ห้องหลังรถบัส
เออว่าจะมีก๊อก
ไหนกันเปิดร้านอ่ะ เหลือบ้านอ่ะ
เอาเจ๊กไปอาบได้ล่ะ
เอาปัจจัยได้กันอ่ะ
รอบสนามบอลมีกล้องไปใส่ยางหาได้เลยแต่หาที่ไม่มีคนเนาะ
ข้าอยู่ไหนอยู่อะไรอยู่
พากันโซเลกันหาหมองอาบน้ำมาเอาถ้าหลังรถบัสมีก็อาบหลังรถบัสได้แล้วที่ไปยังไกลเนี่ย โอ้ยบ่อาบก็ได้ดอกเว้ยซาดบ่ได้เรียนหยังเปลี่ยนไหม ก็ตั้งเวทีซำนี้นะ อาบเร็ว เอ้า เมื่อวานก็คืออาบอยู่โอ้อาบพร้อมเจ้าอยู่โอ้ใส่ไล่ไปสีกัน อยากให้แล้ววะ ไปไปหาซื้อน้ำมันหอยไปกับอันนั้นคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ แยกย้ายกันอาบน้ำจะหมักหมูกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ